สวัสดีครับมื้อนี้มาเที่ยววันเด็กพี่น้อง วันเด็กอยู่ใกล้ ห้องพักเลยพี่น้องเอ้ย
เราจะทายตัวเลขนะครับ ตัวเลขปริศนา
เด็กน้อยๆ
มากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าใครทายถูกจะมีของขวัญให้นะ ของขวัญอยู่ข้างหลังอ่ะดูเลย
สองแสบกำลังกิน
อย่าไปใกล้เขาอย่าไปจับจักรยานนะเดี๋ยวรถมันจะล้ม คณะกรรมการขอเชิญหน่อยนะครับจะได้จัด ของแจกเด็กๆหายหมดแล้ว
มีโรงทานพี่น้องมีโรงทาน
จะเริ่มทายเลยนะ เลขอะไรครับ น้อยไป น้อยไป น้อยไปอีกครับ10ก็น้อยนะ 30ก็ยังน้อยเลย10มันน้อยไป
นะครับ
50
50มากไป20มันน้อยไปนะหนูต้นมันก็ขึ้นไป
40
40ก็มากไป
34
มากไปหน่อย
33
33ก็มากไป
2
ว่ามีคนทายถูกแล้วครับ32นี่นะครับตัวเลข3เลข32มอบของขวัญให้เด็กเลยครับมอบของขวัญเลย อันนี้ นี่เนี่ย นี่
ไปเอาน้ำ
ผู้ชนะครับ เดี๋ยวขอ น้อยๆไอ้กุญแจมีไหม น้อยๆหนูอย่าเพิ่งไปนะ
วันเด็กพี่น้องวันเด็กมาเที่ยววันเด็ก วันนี้เป็นเด็กเบอร์หนึ่งพี่น้องเอ้ย
รับของขวัญนะครับรับของขวัญ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว อันนี้ ทายตัวเลขปริศนา โอ้โหอันนี้ยิ่งมากไปเลยครับ น้อยกว่าครับน้อยกว่า น้อยกว่าอีกครับน้อยกว่าเยอะเลย มากไปครับ50มากไป น้อยกว่านิด น้อยไปอีกครับ มากกว่า15มากกว่าอีกครับอันนี้น้อยไป น้อยไปอีกครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้อยไปครับมันต้องมากกว่า มากกว่าครับมากกว่า18มากกว่า19ครับ น้อยกว่า67เยอะเลย นี่ก็น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ต้องมากกว่านะครับมากกว่า20มากไปครับมากไป ปริศนาตัวเลขนะครับปริศนาตัวเลข เอาไม่เล่นก็ไม่เป็นไรใครที่จะเล่นมาแล้ว เอาเด็กที่รู้เรื่องหน่อยนะครับรู้เรื่องหน่อย มาก็แถวใหญ่ มาแล้ว1 2 3 4 5 6 6แล้วขาดสี่มีไหมถ้าไม่มีก็เอาแค่นี้นะครับ เอามาแล้ว หมดแล้วนะเอาแค่นี้นะครับ เลขปริศนา ตอนนี้รอบสุดท้าย นะครับ ทายตัวเลขปริศนารอบนี้รอบสุดท้าย
แบบบอกกี่ทุ่ม เดี๋ยวอีก
เอาแล้ว มีไห ไม่มีก็ไม่เอาแล้วนะมีเปล่า หนึ่ง สอง สามเอาแค่นี้ครับแค่นี้ตัวเลขปริศนา56อธิพัฒน์นะครับอธิพัฒน์อยู่ไหม อธิพัฒน์อยู่หรือเปล่า มาเลยจ้ามาเลยมาด้วยตัวมา ตาหนุ่ยก่อนให้เขาหน่อย ครับ
ตุ๊กตาพี่น้องเอ้ยตุ๊กตา
เป็นซอง เอ๊ะ ทำไมผมนี่จับไปเลขกลางๆ5ตัวแรกอีกแล้ว หมายเลข54ครับ54โน่น มัน พิเศษ ครับ เอาบัตรมาด้วยบัตรมาด้วย ตอนนี้มากกว่า50แล้ว คนที่มาท้ายๆลงชื่อท้ายๆนะครับ และเศษหมายเลข68ครับปลายข้าว หมายเลข68นะครับปลายข้าว มาต่อครับไปข้าว มา รับรางวัลพิเศษขอบัตรดูทุกไอ้บัตร มีไหม ฮะต้อง มีหาบัตรนะครับที่จะมารับรางวัลนะครับ68 ครับ ครับผม ฮะ เดี๋ยวรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนะครับ อีกหนึ่งรางวัล ใบเดียวใบเดียว อ่ะนะ
ในหางบัตรน้อง หมู หมูลูกแม่ หมู
อดี 49ครับ40พิชยา พิช ยา ไหนดูเบอร์ก่อนดูเบอร์ก่อนหนู ครับ รางวัลพิเศษก็หมดไป47นะครับ มิลินทรนะครับชื่อมิลินทร มิลินทรครับ1 47 1มีไหมมาไหม47 2มิลินทรครับมิลินทร มีไหม ไม่มีเลยนะครับ47 3สละติดนะครับสละติด นี่นะครับ จะมาด้วยเดี๋ยวคนอื่นจะว่าเอา Google
เหรอ มันเป็นอะไรไม่อยู่เฉยๆไม่ได้เลย อยู่เฉยๆไม่ได้เลย ลูกก็ยังอยู่เฉย
ลองสุดท้ายแล้ว รอบนี้ลองสุดท้าย หมายเลข45นัทพัฒน์ มาเลยมาเลยนัทพัฒน์ รถมา เอาเบอร์ส่ง
มันเป็นยังไงมันอยู่เฉยๆ
รับรางวัลเลยนะ ตอนนี้ก็รับรางวัลแล้วนะนัทพัฒน์ อ๋อผมถือไว้เอง รับรางวัลด้วยครับ โอ้ไปเอารถไปเล่นไป ตอนนี้อีกหนึ่งเบอร์นะครับ แล้วก็จะเล่นเกมต่อไป
อย่าเข้าไปในเวทีเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะไปครับมันไป โอ้โห เมื่อกี้อะไร54ใช่ป่ะ ตอนนี้55ธนพัฒน์ครับธนพัฒน์มา ขอ ขั้วด้วยบัตรมาเลยครับเอาตัวมาด้วย ตัวมาด้วยตัวมาด้วย เพราะเดี๋ยวจะเอาเปรียบคนอื่น เบอร์อะไรครับ ธนพัฒน์ครับ เอาไหนมา หมดแล้ว ธนพัฒน์ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรา เปิดเพลง ฟังเพลงกันนะครับฟังเพลงกันก่อน หมายเลข70 70โอ้โห เอาตุ๊กตาหมี ครับ เอารถของตุ๊กตาตัวเล็ก หมายเลข46 46ต้อง มี ไหมครับหมายเลข46กล้อง มีไหมครับ ยกมือมีนะยกมือด้วยครับ46 1 46 2 อ๋อไม่มาอะครับถือว่าสละสิทธิ์ไป
เด็กไม่มา
หมายเลขต่อไปหมายเลข29สงสัยอันนี้คงสุรทู ครับ อ๋อลูกอยู่นั่นครับครับครับ มาเลยหมายเลข29เอาตุ๊กตากับล่มไป หมายเลข28ครับ28มีไหมหมายเลข28มาเลย เหมาะ เอา โอ้โห แหมต่างด้าวนี่เอาไปแล้วปิ๊บ นามิหมายเลข50ครับ50มีไหม อ๋อมาแล้ว มาเลยมาเลย ดูบัตรก่อนครับอ้าวโอเค
หลานไม่ได้อะไรเลย
ไปเลยครับไปเลย หมายเลข65ครับ65โอตัก โอตักโอตัก มาเลยครับมาเลยหมายเลข 65ขอบัตรด้วยครับขอบัตรด้วย มอบ ครับ นี่ครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข67 67ออมสิน67ออมสิน มาเลยครับมาเลยมีไหม ไม่มี อาครับไม่มี โอ้โห ใครเนี่ย แหม มาลำดับที่สองเลยนะ ต่อจาก00หมายเลข01ธนเมธ01ธนเมธ ไม่มา ครับ